มาแล้วเชิญมาแล้ว ก็สวัสดีนะครับทุกท่าน ที่รับชมอยู่นะครับ นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดไพ่คนที่เกิดวันเสาร์ที่ 10 ถึงวัน เสาร์ที่ 10 ถึงวันที่ 16 กันยานะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ คุยก่อน <laughs> มีคนสอบถามครับสอบถามมาเยอะแยะมากมายหลายเรื่องนะครับ ก็จะบอกว่า โดยรวมๆแล้วผมตอบได้เลยนะ ชีวิตมีปัญหา ปัญหาทำให้ชีวิตไม่มีความสุข ทำยังไงอะพี่ ก็หาวิธีเอาปัญหาออกไปจากชีวิตชีวิตจะได้มีความสุข มันง่ายขนาดนั้นเลยก็ง่ายไงคิดว่ายากมันก็ยากไง คิดว่าง่ายมันก็ง่ายไง กรุงลงกาไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะ ซึ่งหมายถึงว่าเมื่อวานผมก็ นะ เป็นลูกค้า หมายถึงว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ วันสองวันบางทีเดือนสองเดือนหรือเป็นปีอ่ะมันไม่ได้สามารถบอกผลลัพธ์คุณได้ทันทีหรอกนะว่า อันนี้ดีอันนี้แบบเจ๋งแล้ว ไม่อะครับบางทีมันต้องใช้เวลาครับเปิดร้านวันแรกอ่ะ แต่ว่าจะขายอะไรเปิดร้านวันแรกแล้วมันจะขายดีเลยเหรอ ถ้าขายดีเลยนะคุณเตรียมตัวเจ๊งได้เลยมันผิดกฎธรรมชาติครับ <laughs> เห็นมาแล้วกับตาครับเจอมากับตัวครับหลายครั้งแล้วด้วย มี หลาน นี่เรื่องจริงนะมีหลาน พ่อเขาขายผลไม้ เขาก็ไปช่วยพ่อเขาพ่อขายเดิมของเขาอยู่แล้วล่ะพ่อเขาก็พี่ชายผมนั่นแหละขายเดิมๆขายอยู่แล้วล่ะแล้วขายได้พอประมาณหนึ่งไอ้หลานผมบอกเขา ผมบอกมึงขายได้มึงตัวนำโชคไปช่วยพ่อมึง เขาก็เชื่อครับก็เชื่อ <laughs> เชื่อแล้วเขาก็ไปขาย พ่อเขาเคยขายได้วันละ1,000 กว่าบาทนะผลไม้นะ ยังไม่เกี่ยวกับกำไร ทุนเลยนะ แต่มันไปขายที่เดียวอ่ะได้3,000 กว่า มันก็มาเล่าให้ผมฟัง <laughs> ผมบอก มึงงามหน้าแล้วมึงเตรียมตัวได้เลย เตรียมตัวอะไรอ่ะ <laughs> เตรียมตัวขายไม่ออกไง ทำไมอ่ะก็วันขายได้ตั้ง 3-4 พัน ก็ดูเดี๋ยววันนี้ไม่ถึงหรอก1,000อ่ะอาจจะถึง หรือไม่ถึงอาจจะถึงเพื่อจะ800เนี่ย ตกเย็นมาก็เป็นจริงอะครับ เอาทำไมมันเป็นอย่างนั้นถามผม มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเรื่องของจังหวะเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่รู้นะผมจะบอกยังไงกับพวกคุณเดียว คือ เอาตัวผมเป็นที่ตั้งนี่แหละ คือผมเป็นคนที่ คิดด้านคูณนะครับด้านลบด้านบวกมันน้อยไปผมคิดด้านคูณแม่งเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอยู่ตัวผมผมจะรับแต่พลังดีๆผมพลังไม่ดีเข้ามามันมีเข้ามาอยู่แล้วครับผมก็จะดีดแม่งออก ดีดมันออกไป มันมาได้แต่มันดีดออกไปเร็วมาได้ดีดไปเร็วมันจะเจออะไรก็แล้วแต่ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ คุณเข้าใจคำว่าโลกสองด้านไหมเมื่อโลกมันมีสองด้านแทบทุกเรื่องครับมีสองด้านหมดแหละครับ มันมีดีมันก็ต้องมีแย่ครับเป็นเรื่องปกติ แต่เราชีวิตเราไม่ได้เกิดมาจะรับแต่ความทุกข์นะ มันไม่ใช่จะหาแต่เรื่องแต่มีปัญหาหรือมีแต่ความเครียดมีแต่ถูกเอาเปรียบมีถูกโกงมันไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่นั้นนะ เราเกิดมาเพื่อหาความสุขสร้างบารมีแล้วเราก็กลับ ดวงดาวของเราไปอะไรประมาณแบบนั้น นะครับโลกหลังความตายมันมีจริง ผมยืนยันเลยว่ามีจริงถึงผมไม่เคยตายอ่ะผมก็ว่ามีจริง ชาตินี้ผมยังไม่เคยตายนะชาติก่อนนี้ผมคือตายมาหลายครั้งหลายชาติแหละ เพราะนั้นมันเป็นเรื่องจริงอ่ะเรื่องจริงที่คุณต้องมีสติตลอดเวลาและบอกกับตัวเองตลอดว่า มันได้อะไรไหมจากการที่เราทำอย่างเงี้ยได้มันเป็นผลดีกับชีวิตมันเป็นความสุขของเราไหมอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ความเครียดอะเครียดกันได้เครียดทั้งได้ทั้งนั้นแหละ เครียดกันได้ตามปกติเลยครับ แต่ทีนี้อ่ะ ผมเป็นคนชอบคิดต่อต่อจนกว่ามันจะตันนะครับ ต่อจนกว่าจะตันนะครับผมก็ คิดต่อเป็นไงมันทวงหนี้ ถ้าคุณปิดโทรศัพท์หนี คุณจะอะไรหนี คุณก็ต้องหนีอยู่ตลอดเวลา นี่เรื่องจริงนะครับ ทำไมต้องกลัวการทวงหนี้ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงไม่มีจ่ายก็คือทวงหนี้แล้วมันแบบ รู้สึกไม่ดี ผมก็รู้ว่ามันรู้สึกไม่ดีคุณไม่มีใครผมถามว่าคุณอยากเป็นหนี้หรือเปล่าล่ะไม่อยาก แต่คุณเป็นหนี้ไปแล้วถูกไหมใช่คุณก็ต้องยอมรับกฎใช่ไหมครับคุณไปกู้หนี้ยืมสินใครเข้ามาคุณต้องรับกฎเขาเพราะว่าคุณขอยืมเขาหรือกู้เขาเนี่ยเขาก็ให้คุณนะ ให้คุณแบบ อย่างผมเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยมอเตอร์ไซค์ผมก็โดนยึดไปแล้วเพราะว่ามันผิดกฎบริษัทไงผมไม่มีจ่ายเขาก็ต้องยึดเรื่องปกติ นะครับรถเข้าได้ 20,000 30,000 อะไรเงี้ย ไม่ถึง10 นาทีเขาก็เอาเงินให้เราแล้ว ตอนนี้มันเร็วขนาดนั้นนะครับรถมอเตอร์ไซค์ได้ 25,000 30,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ส่งไปเรื่อยส่งไปเรื่อยพอเจอ อะไรหลายๆอย่างครับที่มันทำให้เราไปต่อไม่ได้ในสิ่งที่เราทำครับ มันก็กระทบกระเทือนการเงินแหละถูกไหมครับกระทบกระเทือนรายได้แล้วเราก็เริ่มส่งช้าเราก็เริ่มส่งไม่ตรงเราก็เริ่มที่จะแบบ ไม่มีอะไรเงี้ย ถูกไหมครับ อันนี้พูดถึงคนส่วนใหญ่นะเมื่อเจอปัญหาอย่างเงี้ยผมก็เจอเหมือนพวกคุณนั่นแหละครับ แต่ผมเลือกที่จะพูดความจริงดีกว่า เพราะความจริงถ้าเราพูดความจริงอะทุกอย่างมันจะจบง่ายถูกไหมครับมันจะจบง่าย ไม่เชื่อคุณลองนึกดูดิ ผมไปที่ ศูนย์เขาเลย ไปที่หน่วยงานเขาเลย ที่ถุงบอกน้อง ไปช่วย ขับรถ ของพี่มาคืนบริษัทหน่อยบอกทำไมพี่ก็ส่งได้นะถึงจะส่งช้าแล้วก็ส่ง คือได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่มีงานประจำเราไม่มีงานผมไม่ได้มีงานประจำใช่ไหมมีงานประจำแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ารายได้เราจะมีเท่าไหร่แต่รายจ่ายแม่งมันมีรออยู่แล้วนะครับ เอาเนี่ยค่าโทรศัพท์เนี่ยค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรสารพัดมันมีอยู่แล้วไอ้เรื่อง ค่าน้ำค่าไฟค่าอุปโภคที่เราต้องใช้อ่ะเราคิดว่าเราหาได้ ประมาณเท่านี้เท่านี้มันอยู่ที่1เดือนต่อเท่านี้เท่านี้เราก็รู้ว่าเราหาได้เมื่อรู้ว่าเราหาได้เราก็ได้แค่นั้นแต่ว่าไอ้ จะไปผ่อนหนี้เดือนละ 2,000 3,000 ผมไม่ได้มีหนี้ทางเดียวผมมีหนี้หลายทางเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าผมไม่อยากโกหก ยังไงล่ะพี่ <laughs> คนทวงหนี้มันจะอย่างเงี้ยแหละถามผมก็บอก ผมไม่รู้เหมือนกันจะส่งได้เมื่อไหร่ อย่างเงี้ยเพราะผมชัดเจนว่าผมไม่มีอะไรตอนไปกู้เขาคุณมีก็ถูกแต่คุณ คาดคิดไหมอ๋อทั้งคนทั้งประเทศนะคาดคิดไม่จะเกิดเหตุการณ์เนี้ยตั้งแต่แล้วน่าจะ63มั้ง ที่ไอ้โควิดมันมาเนี่ย น่าจะ62 62น่าจะ62น่าจะประมาณนั้นนะครับเมื่อมันมาแล้วมันปิดประเทศกันซะขนาดนั้นทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันแหงอยู่แล้วครับมันไม่ได้ตอนนี้มันอาจจะ แต่ว่า ทุกคนก็ต้องปรับตัวแล้วฟื้นฟูถูกไหมครับ ผมก็พูดตรงๆอย่าง หนี้บัตรเครดิตเงี้ย เจอผมไปก็ใส่ไปหงายท้อง ผมก็บอกว่าผมไม่มีจ่ายผมไม่ตอนนี้ผมยังไม่มีจ่ายผมยังไม่แน่ใจนะ บอกว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะจ่ายได้เมื่อไหร่นะเพราะว่ารายได้ผมมันไม่แน่นอน อ้าว แล้วอันนี้คือพนักงาน ที่ อะไรอะ พนักงานที่ ทวงอ่ะฝ่ายเร่งรัดหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่ มันปลอดภัยอะไรก็ ว่า มันยึดอะไรเราไม่ได้เราไม่มีอะไรให้มันยึดหรอก แต่เรามีหนี้เขาเราก็ใช้แต่ว่าตอนนี้เราใช้ไม่ได้มันก็ถามอ้าวแล้วคุณไม่ทำมาหากินแล้วคุณเอาเงินที่ไหนมาใช้บอกผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ทำมาหากินนะผมพูดอะผมไม่พูดนะผมบอกว่าผมไม่มีรายได้อะมันไม่ชัดเจนแน่นอนเนี่ยที่ผมเนี่ย ดูดวงเนี่ยผมเคยมีร้านแต่ตอนนี้ร้านผมไม่มีอะถูกไหมผมทำทุกอย่างจากที่บ้านเมื่อบ้านไม่มีร้านค้าไม่มีมันก็ต้องหาทางอื่น ซึ่งมันก็คือทาง ที่ง่ายสุดไวสุดไม่ว่าผมจะไปขับส่งอาหารอะไรแล้วแต่ ถ้ามันดีจริงอะผมจะเลิกทำทำไมอะ ถูกไหมครับทุกอย่างมันไม่เหมือน มันเปลี่ยนครับ ไอ้น้องทวงหนี้เนี่ยตัดกลับมาไอ้น้องทวงหนี้ ผมก็ถามว่า คุณอยากเป็นหนี้ป่ะ ไม่อยาก แล้วคุณอยากเป็นคนทวงหนี้ไหมล่ะ ก็ไม่อยากถูกก็ไม่มีใครอยากเป็นทั้งนั้นอ่ะเป็นหนี้หรือคนทวงหนี้อ่ะ แต่คนก็คือกฎผมเข้าใจว่าผมเป็นหนี้คุณคุณมีหน้าที่ต้องทวงคุณก็ทวงถูกไหม ครับเนี่ยคุณทวงอ่ะทวงได้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะมาถึงคำนี้ผมพูดว่า ผมไม่รู้จะจ่ายได้เมื่อไหร่นะเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะคุณคิดจะไม่จ่ายใช่ไหมเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะไม่จ่ายคุณจะไม่จ่ายใช่ไหมเนี่ย ไอเราเป็นฝ่ายตั้งรับ เราสบายอยู่แล้วผมให้วิธีคิดของพวกคุณเลยว่าคุณจะเจอใครก็แล้วแต่ว่าคุณจะคุยอะไรกับใครก็แล้วแต่ โทรศัพท์เราอ่ะมันสามารถอัดเสียงได้นะ บางรุ่นมีมาเลยบางรุ่นก็ต้องไปโหลดเอามาคุณมีเทปคุณมีการอัดเสียง ทีนี้ การพูดเราก็ต้องระวังถูกไหมครับเราก็จะต้องระวัง เพราะเหมือนเราถูกแอบถ่ายคลิปอยู่อะแต่เรารู้ว่าไม่มีคนถ่ายคลิปเว้ยเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า กูต้องแบบ ให้กูได้เปรียบให้กูดูดี ให้กูที่แบบดูแล้วไม่แบบกวนตีนหรือกวนตีนเขาน้อยที่สุดอย่างเงี้ย ไอ้น้องคนนี้ก็พูดผมก็บอกไปบอกสรุปแล้วคือจะไม่จ่าย ไม่จ่ายอะไรอ่ะผมพูดแล้วผมจะไม่จ่าย คุณพูดอย่างเงี้ยมันก็คือไม่จ่ายแหละนี่คุณพูดเองนะผมไม่ได้พูดเลยนะ คุณพูดอย่างเงี้ยมันซีซัวซีซัวไปว่าอะไรอ่ะพ่อแม่ผมเป็นคนไทยผมไม่รู้เรื่องซีซัวไปว่าอะไร เนี่ยคุณอย่ามากวนคุณนู่นนี่ก็ด่าไปบอกเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาตรงๆเลยแหละ อ่ะ อะไรคุณว่ามาเลยอ่ะผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงบอก เอาตรงๆอ่ะคุณน่ะกำลังจะซวยแล้ว ทำไม หนูจะต้องซวยด้วยทำไมดิฉันจะต้องซวยด้วยอะไรแบบนี้แล้วคุณด่าพระเจ้าไง พระเจ้าอะไร ก็ผมนี่ไงคุณด่าผมเนี่ยคุณนั่นแหละพระเจ้า ผมอาจจะเป็นพระเจ้าหรือไม่อาจเป็นก็ได้แต่บริษัทคุณน่ะ กฎของบริษัทคือลูกค้าคือพระเจ้าไม่ใช่เหรอ แล้วไงอ้าวแล้วคุณด่าพระเจ้าอ่ะ บริษัทเขาจะเก็บคุณไว้ว่าคุณโดนเล่นแน่เพราะคุณด่าพระเจ้า มันก็อึ้งไปพักหนึ่งบอกผมก็บอกอาชีพตั้งมากมายไม่เลือกทำคือคุณมาเลือกทำอาชีพนี้ถ้าคุณไม่ชอบอาชีพนี้คุณก็ไม่ต้องทำเพราะก่อนที่คุณจะทำคุณรู้อยู่แล้วเนี่ย ไพ่เวรกรรมไพ่ที่ทำอะไรแล้วได้แบบไหนก็ได้แบบนั้น คุณรู้อยู่แล้ว ว่าคุณจะต้องเจอกับอะไรในการที่คุณทำอาชีพนี้ถูกไหม และอีกอย่างหนึ่งทวงหนี้ทวงได้แต่คุณด่าไม่ได้คุณด่าผมก็ด่า คุณหน้าที่แต่ถ้าคุณทวงผมคุณจะเหน็บแนมอะไรที่ผมไม่จ่ายเงินมึงเพราะมึง ไม่ทำงานมึงตกงานเพราะมึงแก่เพราะมึงตัวดำเพราะมึงอ้วนมึงก็ด่าไปเถอะอันนั้นไม่ถือแต่ถ้าด่าเอาเรื่องเอาราวขนาดนี้ผมก็เลยใส่กลับไปเขาก็อึ้งซวยแล้วล่ะเนี่ย ตอนเนี้ย ผู้บริหารระดับที่สูงกว่าคุณนะหัวหน้าคุณหัวหน้าแผนกอะไรก็เขาก็รู้แล้วล่ะเพราะเขาก็อยู่ใกล้ๆคุณนั่นแหละ คุณรู้ได้ไง คุณจะถามตัวเองดีกว่าคุณถามตัวเองว่าผมมารู้ได้ไงคุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วคุณจะถามผมทำไม รู้คำตอบอะไร นี่คุณกล้าโกหกตัวเองอ่ะผมก็บอก โกหกอะไร คุณนั่งทำงานเนี่ยโต๊ะรอบข้างเนี่ย เขาก็เห็นอยู่แล้วว่าอาการที่คุณพูดคิดว่าเขาจะไม่รู้ว่าคุณทะเลาะกับลูกค้าหรืออะไรอย่างนี้ อ่ะ สวยแล้วมึง <laughs> สวยแล้วมึง เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ว่าเรื่องอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณก็ต้อง ยอมรับมันให้ได้ว่ามันมีกฎมันกติกาเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าไปทำแล้วคุณก็ต้องทำอย่างมืออาชีพนั่นหมายถึงว่าสู้ไม่ได้ก็เป็นพวกมันไปเพราะคุณต้องทำเพราะคุณไม่มีงานทำคุณได้งานนี้แล้วคุณก็อยากทำ คุณคิดว่ารายได้มันดีงานมันยากแต่คุณต้องเข้าใจใน งานมันว่างานมันเป็นอะไรถ้าคุณไม่อยากเป็น ไม่มีใครอยากเป็นคนทวงหนี้หรอกผมก็บอกไอ้น้องนี่นะว่า คุณวันนี้คุณทวงหนี้มากี่คนแล้วไม่รู้อ่ะคุณสะสมมาลมบุเพราะมันไม่มีคนจะจ่ายคุณหรอกคุณทวง10 คนอ่ะคุณอาจจะได้รับคำตอบสัก5 คน6 คน ซึ่งมันก็เลื่อนลอย เลื่อนลอยคืออะไร อ่ะก็เลื่อนลอยก็อย่างที่ผมบอกไง เจ้าหนี้อะไรก็แล้วแต่โทรมาทวงอะไรก็แล้วตรงไหนยังไงก็ได้บ้านผมก็อยู่ที่เดิมคุณอยากมาหาเจอตัวคุณก็มาก็แค่นั้น คุณทวงมากี่คนกี่ครั้งแล้ววันนี้ก่อนจะมาถึงผมคุณ รับอะไรที่มันแบบ คุณนึกภาพดูนึกความเป็นจริงว่าคนมันมีแต่ความทุกข์คนมันไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินคนมันขาดรายได้คนมันขายของมันสารพัดเพราะฉะนั้นน่ะอารมณ์ก็จะไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วก็เจอเรื่องหนักชีวิตเขาเครียดแล้ว และคุณเอาความเครียดไปใส่หัวเขาอีก บางคนเขารับได้เขาก็ร้องไห้หรือว่าสู้ไม่ได้ เขาก็ร้องไห้อะไรไปบางคนถ้าเขาอารมณ์เครียดจากเรื่องนู้นเรื่องนี้คุณรู้เปล่าคุณสร้างบาปโดยที่คุณไม่รู้ตัวคุณทวงกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาอาจจะไม่มีผัวปัญหากับผัวเขาลูกเขาพ่อแม่เขาคุณทวงผู้ชายมีปัญหากับเมียเขามันเป็นปัญหาต่อเนื่อง คุณทำให้คนเกิดทุกข์ หนูผิดอะไรก็หนูทำตามหน้าที่ก็ไม่ได้บอกว่าผิด แต่บอกว่าซวยแล้ว ทีนี้คุณรับพลังลบมาเยอะ จากกี่คนที่คุณทวงจนมาถึงผมอ่ะผมก็พูดตรงไปตรงมาคุณก็รับไม่ได้คุณชอบฟังโกหกอ่ะ แปลว่าอะไร ฟังเรื่องโกหก มันก็แปลว่า อ่ะอ๋อน้อง คุณโทรมาทวงผมเนี่ยอ่ะน้อง เดี๋ยววันที่15นะเดี๋ยว15นะเดี๋ยวพี่โอนให้เลยวันที่15ปุ๊บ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  อ่ะพอถึง15ปุ๊บผมหาเงินไม่ได้ผมก็อ๋อน้องเงินมันไม่เข้าวันที่17แล้วกันที่17 2วันมาแน่นะพี่มาแน่มาแน่ปุ๊บ ถึงวันที่7ผมก็หาตังค์ไม่ได้พออีกอ่ะ ผมก็ต้องผัดไปเรื่อยถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะคุณชอบฟังเรื่องโกหกเหรอ ถ้าคุณชอบฟังอ่ะผมก็ได้นะ วันนี้วันที่10ใช่ไหม เดี๋ยววันที่11 13แล้วกันผมหาให้คุณ ผมก็สบายใจแล้วมึงก็วางสายไปอ่ะวันที่13คุณก็โทรมาทวงว่าผมไม่มีตังค์จ่ายคุณก็มาผมก็ต่อวันที่14ต่อไปอ่ะคุณชอบฟังเรื่องโกหกก็ทำไปอ่ะคุณชอบอย่างนั้นเหรอ มันก็เงียบไปสักพักเหมือนใช้สติไตร่ตรอง มันไม่มีใครอยากเป็นหนี้และไม่มีใครอยากทวงหนี้หรอก มันมีแต่เรื่องเครียดเพราะฉะนั้นน่ะ ที่ผมพูดให้คุณฟังแล้วคุณฟังซะยืดยาวเนี่ยเพราะว่า มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเป็นอยู่เราทำอยู่ คือเรื่องของทัศนคติและวิธีคิด ถูกไหมครับ คนส่วนใหญ่อะ ตัดสินปัญหาด้วยภายนอกตัดสินจากภายนอกซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับผมอยู่แล้วเพราะผมเจอเยอะเจอประจำ ไม่ค่อยมองข้อดีของผมหรอกผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้ามึงคิดจะมองข้อเสียแล้วมีความสุขมึงก็มองไปเถอะ นี่แหละคน มีสติแล้วก็ อะไรอะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ครับ เพราะเราต้องเจอมันครับ เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ย ตามสถิติเนี่ยผมบอกเลยคน 95% ตอนนี้ไม่ได้มีความสุขหรอกที่มีงานทำเนี่ย เพราะอะไรครับเพราะว่าส่วนใหญ่อะ ตอนนี้ทุกอย่างมันถูกบีบถูกไหมครับ คุณได้ทำงานเขาอาจจะลดเงินเดือนคุณหรืออาจจะลดวันทำงานคุณ มันอยู่แล้วครับแต่นี้คุณเป็นไงคุณก็เครียดถูกไหมครับ บริษัทใหญ่ๆโตที่เขายังพอไปได้เขาก็อาจจะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเขาเปิดปัญหา คุณว่าบริษัทมันมั่นคง บริษัทมันมั่นคงนะไม่ใช่คุณนะมั่นคงอ่ะมันเกิดปัญหาเขาไปต่อไม่ได้กู ปิดบริษัทเลยดีกว่ากูยกเลิกกู ก่อนที่มันจะพังพินาศกว่านี้ ถูกไหมแล้วตอนนี้มั่นคงอ่ะใครมั่นคงผมถามหน่อยใครมั่นคง ความมั่นคงมันอยู่ที่ใจคุณอยู่กับความคิดคุณวิธีคุณ เพราะฉะนั้น เมื่อเจอปัญหาก็ตั้งหน้าตั้งตาเหมือน อ่ะมามึงจะมาไม้ไหนกูจะไปไม้นั้นคิดมันไปให้สุดแค่นั้นเองครับทวงหนี้เราไม่มีจ่ายเขาก็ทวงไปเรื่อยทวงจนตัวทั้งเขาเบื่อจะทวงก็จะส่งจดหมายให้จ้างบริษัททนายที่เขาจ้างไว้ให้บริษัททนาย พอคนเจอด่วนเจอจากทนายมาทนายก็มาเลยแล้วก็มา พูดไปก็ผมยังไม่มีจ่าย ผมไม่ได้บอกว่าจ่ายผมจ่ายแน่ชาตินี้ยังไงผมก่อนตายผมจะใช้หนี้ให้หมดทุกด้านแหละแต่ตอนนี้มันยังไม่มี แล้วเป็นไง มันเจอคนแบบนี้มันเจออะไรประเภทถูกปฏิเสธเป็นเรื่องปกติแล้วไงเพราะนั้นก็เฉยตัวมันก็ส่งหมายมาส่งไปส่งทนาย เป็นจดหมายของทนายความฝ่ายกฎหมายมา3 ดอก ถ้าคุณยังไม่สนใจยังไม่อื้ออึงยังมึนตึบอยู่กับเขาอ่ะเขาก็จะ ส่งศาลเมื่อส่งศาลปุ๊บศาลก็จะส่งหมายมาที่คุณว่าให้คุณนัดไกล่เกลี่ยนัดเจรจาอะไรอันนั้นแหละคุณถึงไป คุณก็ไปหาศาลศาลเขานัดคุณก็ไปแค่นั้นเอง แล้วพอถึงศาลแล้วศาลก็ ไกล่เกลี่ยประนีประนอม แต่บางครั้งนะศาลกับทนายแม่งก็รู้กันก็มีนะ อันนี้บางคนนะคุณต้องเข้าใจนะว่าทุกคนทุกอาชีพทุกสาขาทุกองค์กรมันจะมีคนไม่ดีคนชั่วคนเลวคนขี้โกงคนตลบตะแลงมันมีอยู่หมดแหละทุกที่เพราะฉะนั้นที่ผมเจอมาผมก็ทำแบบนี้แหละไปถึงศาลผมโชคดีเจอ อัยการที่เขาดีเขาบอกคุณมี กำลังที่จะจ่ายเดือนละเท่าไหร่ ผมก็บอกไปผมไม่ได้ทำงานนะครับผม ถ้าเดือนละ200-300ผมพอหายได้ คุณว่าไงเขาก็คุยกับทนาย กับขี้ดีกว่ากับตดครับดีกว่าไม่ได้สักบาทมันก็ต้องเอานะครับ ในกรณีเนี่ย ไอ้บริษัทอย่างบริษัทเงินทุนบริษัทบัตรเครดิตอะไรทั้งหลายเนี่ย มันจะมาบอกว่า ฟ้องศาลถ้าฟ้องศาลคุณก็รู้นี่ว่าฟ้องศาลบริษัทก็จะไม่ได้อะไร คุณพูดเองนะผมไม่ได้พูดนะ เพราะยังไม่ได้ขึ้นศาลเลยแต่คุณพูดเอง สุดท้ายก็ต้องฟ้องศาล คดีมันนี้มันเป็นคดีแพ่งมันมีการติดคุกหรอกครับ พวกหนี้การเงินถ้าเป็นหนี้อ่ะถ้าจะต้องติดคุกผมก็ไม่ได้ตกใจประวัติพรั่นพรึงอะไรหรอกครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าประเทศไทยมีคนเป็นล้านล้านคนที่เป็นแบบผม การที่เรามีกินมีใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันมันไม่ใช่แปลว่าเรารวยหรือเรามีความสุขเสมอไปนะ ทุกอย่างมันอยู่ที่วิธีคิดนะครับอยู่ที่วิธีคิด คิดไม่เป็นคุณก็ทุกข์คิดเป็นคุณก็สุข เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณไม่ชอบคุณไม่มีความสุขเมื่อคุณไม่ฝืนใจทำอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเอาเงินเป็นที่ตั้งไม่ได้ต้องมีรายได้ประจำเท่าไหร่ก็ต้องทำผมก็เป็นคนหนึ่งอ่ะอย่างบอกเลยผมตกงานเนี่ยเหมือนคนตกงานแหละมา3 ปีนะน่าจะ3 ปีตั้งแต่เนี่ย งอไปในหม่ำจกมกเนี่ยผมไม่ได้เป็นมาจากธรรมชาตินะเห็นป่ะ เนี่ยรถผมขับส่งอาหารเนี่ยแล้วรถเมล์มันปาดเข้ามาชนผมมันหาผมไปชนมันชิบหายเมื่อพูดอย่างนี้ก็จบแต่ก่อนจากผมนั่งขึ้นนั่งรถตู้มูลนิธิ ไอ้รถเมล์มันก็ยังมาเปิดประตูปึ้ง พี่ตกลงพี่ชนผมเองนะผมไม่ได้ผิดเลยนะ ไอ้เหี้ยกูก็เจ็บ มันไม่เห็นหรอกข้างในเพราะว่าผมใส่ถุงมือแต่เลือดอ่ะมันเต็มไปหมดแล้วผมไม่อยากคิดเลยว่านิ้วผมจะหักจะแตกอะไรเพราะเลือดมันเยอะผมไม่สนใจผมไปหาหมอก็ได้ มึงคิดงี้มันก็ถามผมอย่างเงี้ยเปิดประตูรถตู้มูลนิธิมาอีกนะ ตกลงพี่ผมไม่ผิดนะพี่ชนผมเองนะ คุณนึกภาพตามนะ ผมขับรถแล้วลงสะพานข้ามคลองแล้วต้องเลี้ยวซ้ายมันมี2เลนครับผมลงสะพานผมก็ต้องเลี้ยวซ้ายถูกไหมครับรถเมล์มันมาเลี้ยวซ้ายผมจะรถเมล์มันมาเลนขวา นึกภาพ มันมาเลนขวาอีกประมาณ50 เมตรมันจะมีป้ายรถเมล์ คือผมเข้าใจว่ารถที่มันลงจากสะพานที่ผมลงมันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถูกไหมครับแต่เนี้ย มันมารถเมล์มันเจอรถที่เลี้ยวขวามันรีบอ่ะมันก็หักออกเลน2คือเลนขวา เพื่อจะหลบไอ้รถที่เลี้ยวขวากูต้องไปก่อนเสร็จแล้วมันก็จะต้องตบเข้าป้ายเพราะมาอีก50กว่าเมตร60 เมตรก็ถึงป้ายแล้วผมลงซ้ายมาปุ๊บมันตบเข้ามาเพื่อจะขาป้ายอ่ะ ปักปักปุ๊บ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  ไม่เกิน5 วิทุกอย่างก็เงียบสงบโดยรถไปทางคนไปทางกล่องไปทางอะไรไปทาง ผมไม่ได้คิดว่าผมซวยนะผมโดนปึ้ง ไอ้พลเมืองดีก็ใจดีเหลือเกินแป๊บแป๊บแป๊บจับนู่นจับนี่ปุ๊บปุ๊บเข็นรถเลิศเก็บเรียบร้อยกูไม่มีหลักฐานเลยฮะพลเมืองดีเลย <coughs> ไม่ได้ว่านะ แต่ไม่มีหลักฐานที่จะให้เห็นนะนี่ไงภาพมันอย่างนี้มันเก็บผมช่วยซะเรียบร้อยหมด สู้ไม่ได้ก็เป็นพวกแม่งไปเลยรถเมย์แม่งมาบอกว่ามันไม่ผิดเพราะมันไม่มีหลักฐานมึงบอกเอางี้คุณคิดอย่างนั้นจริงใช่ไหมบอก อ้าวพี่ก็จริงเลยพี่ คุณไม่ได้ออกขวาแล้วตบเข้าป้ายใช่ไหมคุณไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหมไม่เลยครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าผมผิดไปชนพี่เอง แต่ไม่เกิน7 วัน คุณจะได้รับอะไรของคุณก็แล้วแต่ จากที่คุณผิดและคุณไม่ยอมรับผิด มันอาจจะไม่เกิดกับคุณแต่มันเกิดกับลูกหลานหรือบริวารหรือคนรอบตัวคุณแน่ๆผมไม่ได้แช่งแต่สถิติผมมันเป็นอย่างนี้เมื่อผมไม่ผิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมเคารพบูชาผมเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในเวรกรรมเชื่อใน คำสอนพระเจ้าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เมื่อผมชั่วเมื่อคุณหาผมผิดผมผิดก็ได้แล้วก็ใส่ให้มันหลอนกับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจได้แน่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็โดนแน่ หนักกว่าผมอ่ะผม5 เท่าแล้วกัน ขอให้คุณโชคดีคุณโดนแน่ๆ5 เท่าอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรล่ะ โดนแล้วคุณจะนึกถึงผมวันนั้นน่ะเขาคงตามหาผมไม่เจอเพราะวันนี้ผมกิ้งขนาดเนี้ยผมก็ไม่ขับแม่งแล้วล่ะประมาณนี้ผมก็พูดไป จ่อย หน้าจ่อยหน้าจ่อย ครับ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 รีบปิดประตูแล้วไปเลย มูลนิธิไอ้น้องมูลนิธิไอ้น้อง กู้ภัยโอ้พี่เล่นแม่งก็จ่อยบอก น้องคิดว่ามันชนใครผิดอ่ะบอก ถ้าตามที่ผมดูนะ